ถึงแล้วนะครับ วัดอินทรวิหารนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เราจะไปดูหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ บ่อน้ำมนต์นะครับ แล้วก็จะมี ถวายสังฆทานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลวงพ่อองค์ใหญ่กัน หลวงพ่อโตกันนะครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพาท่านมาชม สักการะบูชาหลวงพ่อโตนะครับ เราจะดูกันนะครับว่าองค์ใหญ่แค่ไหนนะครับ สูงมากเลยนะครับ ที่นี่ก็จะจัดลานตรงหน้าหลวงพ่อนะครับ จะจัดเป็นมี เทพเทวดานางฟ้านะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เขาจัดเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ ตรงหน้าหลวงพ่อนะครับ จัดซุ้มได้สวยมากเลยนะครับ จะมีกินรีด้วยนะครับ กินรีแล้วก็มีสัตว์ต่างๆ จะดูข้างบนกันว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นรูป กินรีนะครับ กินนอนนะครับ ที่ โชว์ไว้ที่ตรงหน้าหลวงพ่อนะครับ จัดได้สวยนะครับ มีดอกไม้ดอกไม้ด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปรูปสิงห์นะครับ เป็น เหมือนสัตว์หิมพานต์นะครับ สัตว์หิมพานต์ที่ทางวัดเขาจัดไว้นะครับ จัดไว้ให้คนดูนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นรูป กินรีกินนอนนะครับ เขาจะจำลองไว้มาเหมือนเป็น สัตว์หิมพานต์นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อจำลององค์จำลองจากองค์ใหญ่เมื่อกี้นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์จำลอง สวยงามมากเลยนะครับ นะถ้าถ้าใครอยากจะมา ทำบุญที่วัดนี้นะครับ ก็มาได้นะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ดูปลายเท้าท่านนะครับ สูงมาก ด้านข้างหลวงพ่อจะเป็นบันไดขึ้นนะครับ แต่ ถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าไม่ให้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ โดยรอบนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับที่ยืนอยู่นะครับ จัดสวนได้สวยมากเลยนะครับ น่ามาเที่ยวชมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆรอบๆถ่ายรูปให้ดู ก็จะมี อุบาสกอุบาสิกานะครับก็ มาทำบุญกันไหว้พระกันนะครับ ขอพรอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อดอกไม้ธูปเทียน ไหว้พระหลวงพ่อโตกันนะครับ เอาเป็นดอกบัวสีขาวแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นปลายเท้าหลวงพ่อโตนะครับ ที่เราจะมากราบไหว้วันนี้นะครับ ท่านองค์ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นปลายเท้า เดี๋ยวเราจะมาปิดทองที่ปลายเท้าท่านนะครับ สูงมากเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพระสังฆจายณมหาเถระนะครับเป็น หลวงพ่อประธานเงินนะครับอันนี้ อันนี้เป็นพระศรีวลีมหาเถระนะครับ หลวงพ่อประธานโชคลาภนะครับวันนี้ อันนี้จะเป็น ยกเสียงพระนะครับ หลวงพ่อ ประธานพรนะครับ พระพุทธรูปประจำวันของ สมเด็จพุฒาจารย์โต สร้างเมื่อท่านมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นวัดเป็นพระเก่าแก่นะครับ ประธานทองนะครับ เป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ มาขอพรได้นะครับ อันนี้หลวงพ่อมาใหม่นะครับ แต่ยังไม่มีชื่อนะครับ แต่มีเศียรหลายเศียรนะครับ อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ อของหลวงพ่อโตนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้ถ่ายด้านข้างให้ดู อันนี้เป็นด้านข้างนะครับของหลวงพ่อโตนะครับ วัดอินทรวิหารนะครับ ตรงเป็นน้ำตกนะครับเนี่ยเป็นบรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ครูบาศรีวิชัย มีเยอะเลยนะครับ เกจิอาจารย์ต่างๆ หลวงพ่อปาน เย็นสบายดีนะครับ ดูแล้ว บรรยากาศดี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต อันนี้เป็นพระอริยสงฆ์ ต่างๆ สิบสี่รูปนะครับ แห่งสยามนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับมากราบไหว้ได้นะครับ ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นมณฑปนะครับรอยพระพุทธบาทจำลองจำลองนะครับ เป็นมณฑปนะครับอยู่อยู่ด้านหลังองค์พระนะครับ องค์พระหลวงพ่อโตนะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ อยู่ที่วัดอินท อินทรวิหารนะครับ ท่านใดอยากจะมากราบไหว้ก็ มาไหว้ได้นะครับ บนเพดานเขาจะจำลองเป็นเหมือน เอ่อเมืองสวรรค์นะครับเป็น เมฆนะครับเป็นเหมือนเมืองสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นพระพุทธบาทจำลองนะครับอยู่ที่วัดอินทรวิหารนะครับ อันนี้เป็น สิบสี่ พระอริยสงฆ์ ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับที่ดังๆนะครับเกจิอาจารย์ที่ดังๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆหลวงพ่อโตนะครับถ้าใครอยากจะมา สักการะบูชามากราบไหว้ก็มาได้เลยนะครับ และข้างๆตรงนี้ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับเป็นตึกสีขาวเป็นมณฑปนะครับ ขึ้นมา กราบไหว้สักการะบูชาได้นะครับ บ่อน้ำพระพุทธมนต์สมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับตรงนี้ บ่อน้ำพระพุทธมนต์สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ พรหมรังสี เปิดหกโมงปิดหกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในด้านในกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อเหมือนศาลเจ้านะครับ เหมือนศาลเจ้าที่อยู่ใน วัดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้เป็นพระปิยมหาราชนะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อโตจำลองนะครับ ปางโปรดมารนะครับ อันนี้เป็นพระศิวลีหินอ่อนนะครับ ที่อยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ สมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะครับตอนที่ท่านบวชนะครับ ก็จะมีจำลองไว้ให้ดูนะ อันนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับแต่เป็น พระอุโบสถสมสมเด็จพระจารย์โตนะครับ เป็นพระอุโบสถที่เก่าแก่นะครับ น่าจะสร้างสมัยที่สมเด็จพระจารย์โตท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นเหมือนโบราณสถานนะครับ งดงามมากนะครับ ดูแล้วแบบว่า นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ บรรยากาศเก่าๆสวยงามมากเดี๋ยวจะขึ้นไปดู บนพระข้างบนนะครับว่าพระประธานเป็นยังไงบ้างนะครับยังไม่เคยขึ้นไปนะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับจะขึ้นไป ที่พระอุโบสถนะครับ อันนี้จะเป็นพระประธานที่ในพระอุโบสถนะครับ คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวพาท่านมาสักการะบูชาหลวงพ่อโตนะครับ ที่วัดอินทรวิหารนะครับ ที่แถวบางขุนพรหมนะครับ เอ่อ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามคลิปเรื่อยๆมานะครับ และขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะครับ เอ่อพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ